ต้นข้าวสุปรียา อ่วมหนัก เจอศึกใหญ่จุกอกกลางเส้นทางลูกทุ่ง ครึ่งล้านกำลังมาเยือน จากแชมป์สาวน้อยยอดกตัญญูผู้สร้างปรากฏการณ์ในรายการดวลเพลงชิงทุน 68 สมัย วันนี้กลับต้องมาเจอกับดราม่าเดือด เรื่องค่าลิขสิทธิ์เพลง ที่กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนทั้งวงการ เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงมีการเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ ที่รวมๆแล้วอาจสูงเฉียดครึ่งล้านบาท หรืออาจถึงหลักล้านด้วยซ้ำ วันนี้ตอกดราม่าจะพาทุกท่านไปเจาะลึกให้เคลียร์ทุกซอกทุกมุม ก่อนอื่น ใครที่ติดตามวงการลูกทุ่ง ต้องรู้จักชื่อน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่าต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน เด็กสาววัย 13 ปี จากกาญจนบุรี ที่ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ถึง 68 สมัย ด้วยน้ำเสียงใสซื่อ บวกความกตัญญูที่สะท้อนออกมาจากทุกบทเพลง เธอได้กลายเป็นขวัญใจแฟนเพลงทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว แต่วันนี้จากนักร้องน้อยผู้สร้างความสุขให้ผู้คนมากมาย กลับต้องเจอกับเรื่องใหญ่ที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง ก็คือเรื่องค่าลิขสิทธิ์เพลง ที่ตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างหนัก รายงานข่าวจากเพจคนลูกทุ่ง คนลูกทุ่ง ต้นข้าวสุปรียาครับ ล่าสุดนี้มีการเช็คคิวกันเกิดขึ้นนะครับ ว่าคิวของน้องเนี่ยยาวไปถึงไหนนะครับ ก็มีการเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าววงในนะครับ ว่าคิวของน้องเนี่ยยาวไปถึงประมาณเมษาพฤษภาปีหน้าแล้วทีเดียวนะครับ แต่ว่าในซีซั่นเก่าหรือว่าการรับงานในเรทเก่าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเนี้ยยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้า พอเดือนมิถุนายนปีหน้าครับ ต้นข้าวสุปรียาจะปรับโชว์ใหม่ แล้วก็รับงานแบบเต็มรูปแบบมากขึ้น นั่นก็คือเป็นวงสดนะครับ แล้วก็มีนักดนตรีมีแดนเซอร์ โชว์ประมาณ 2 ชั่วโมง 15 นาทีแบบเต็มรูปแบบ และปรับค่าตัวนะครับจากตอนนี้ 60,000 บาท เป็น 120,000 บาท นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป ดังนั้นใครที่จะไปเอาคิวต้นข้าวนะครับ ต้องตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไป แล้วก็รับในเรทใหม่ก็คือ 120,000 บาทนะครับ การแสดงมือแบบเต็มวง มีนักดนตรีนะครับ แล้วก็แดนเซอร์ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนข่าวล่าสุดที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องราว ความเคลื่อนไหวของคนวงในแวดวงการลูกทุ่งนะครับ ว่าขณะนี้ทางเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ที่น้องต้นข้าวเนี่ยเอาเพลงไปร้องได้มีการเรียกเก็บลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องนะครับ ถามว่าทำไมจึงเป็นดังนั้น เรื่องของการเก็บลิขสิทธิ์การจ่ายลิขสิทธิ์ของแต่ละเพลงเนี่ยเป็นมาตรฐาน นักร้องดังแค่ไหน แม้กระทั่งนักร้องแกรมมี่ก็ต้องจ่ายลิขสิทธิ์ให้กับแกรมมี่ถือได้ว่าเป็นมาตรฐานสากลและก็เป็นกฎหมายลิขสิทธิ์ที่ได้ออกใช้มาเป็นเวลาหลายปี ล่าสุดนี้นะครับมีเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับเพลงดังอย่างคนกล่อมโลก สาวนครชัยศรี สุสานคนช้ำ สาวด่านช้าง น้ำตาจระเข้โรงแรมใจ ได้ส่งนะครับจดหมาย แล้วก็เรียกเก็บลิขสิทธิ์น้องต้นข้าวนะครับเพลงละ 35,000 บาทต่อเพลงต่อปีนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าน้องใช้เพลงอยู่ 6-7 เพลงก็คูณไปนะครับจ่ายครั้งเดียวใช้ได้เลยตลอดทั้งปีจะเล่นกี่งานก็ได้นะครับ ในขณะที่ค่ายเพลงค่ายดังค่ายหนึ่งครับกำลังไล่บี้ในการเก็บลิขสิทธิ์ย้อนหลัง กับเพลงที่น้องต้นข้าวได้ไปร้อง และไม่ได้ขอลิขสิทธิ์นะครับเห็นบอกว่าจะเรียกเก็บกันเพลงละเป็นแสนเลย เดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวนะครับว่าข่าวนี้จริงเท็จแค่ไหน ว่าค่ายเพลงค่ายนี้เรียกเก็บเพลงละแสนกับน้องต้นข้าวจริงหรือไม่
สรุปนะคะ นี่คือรายงานเต็มจากเพจคนลูกทุ่งคะพอฟังแล้วหลายคนเริ่มคำนวณตามเลยว่า ถ้าน้องต้นข้าวต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์จริง ๆ จะเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ลิขสิทธิ์เพลงใหม่ เพลงละ 35,000 บาทต่อปี ใช้อยู่ประมาณ 7 เพลง รวมแล้วราว 245,000 บาทต่อปี ลิขสิทธิ์ย้อนหลัง มีข่าวว่าค่ายเพลงบางค่าย เตรียมเรียกเก็บย้อนหลังเพลงละ 100,000 บาท ซึ่งไม่แน่ชัดว่ากี่เพลง แต่ถ้าเรียกหลายเพลงจริง ตัวเลขก็พุ่งขึ้นอีกมาก รวมๆกันแล้ว ยอดเงินอาจทะลุครึ่งล้านบาท หรือบางกรณีอาจแตะถึงหลักล้านบาทก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคำว่าครึ่งล้านที่โผล่มาในดราม่านี้จึงไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่มีที่มาจากการคำนวณจริง ๆ ตามเงื่อนไขการเก็บลิขสิทธิ์นั่นเอง เรื่องลิขสิทธิ์เพลงนี่ดิฉันขอเล่าให้เข้าใจง่าย ๆ ค่ะ บ้านเรามีกฎหมายลิขสิทธิ์พศ 2537 แก้ไขล่าสุด กำหนดว่าเจ้าของเพลงมีสิทธิ์เต็มที่ ใครจะเอาไปร้อง เล่น เปิดในงาน หรือทำวิดีโอ ต้องขออนุญาตและจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก่อน สิทธิหลักๆ ก็มีการร้องสดต่อสาธารณะ การทำซ้ำการออกอากาศ หรือใช้ประกอบวิดีโอ ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าไม่ขออนุญาตก็ถือว่าผิดกฎหมาย องค์กรที่ดูแลเช่น MCT หรือบริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์ จะเป็นคนเก็บแทนเจ้าของเพลง อัตรามีหลายแบบ บางทีคิดเป็นรายเพลงต่อปี บางทีก็คิดตามเปอร์เซ็นต์รายได้ของงาน ศิลปินหรือผู้จัด ถ้าเจอหนังสือเรียกเก็บ ควรตรวจสอบว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์จริงไหม มีเอกสารชัดเจนหรือไม่แล้วค่อยจ่ายครับ โทษถ้าไม่ทำถูกต้องก็หนักอยู่เหมือนกัน ทั้งค่าปรับหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน หรืออาจถึงขั้นติดคุกได้ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ศิลปินก็ต้องระวังเรื่องสิทธิ์ เพราะในวงการเพลงอาจจะมีบางเพลงที่มีลิขสิทธิ์ และอาจจะมีบางเพลงที่ทางเจ้าของเพลงเนี่ยไม่มีการเก็บค่าลิขสิทธิ์ค่ะ ส่วนแฟนๆ เวลาขอเพลง ถ้าศิลปินบอกว่าบางเพลงร้องไม่ได้ ก็เข้าใจเขาด้วย เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับกฎหมายจริง ๆ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าครึ่งล้านที่โผล่มาในดราม่านี้ จึงไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่มีที่มาจากการคำนวณจริงๆ ตามเงื่อนไขการเก็บลิขสิทธิ์นั่นเอง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดราม่าล่าสุดของน้องต้นข้าวสุปรียา จากนักร้องน้อยขวัญใจมหาชน วันนี้ต้องเผชิญกับความจริงอันเข้มข้นของวงการเพลง ที่ว่าทุกบทเพลงมีมูลค่า และทุกเสียงร้องต้องมีราคาที่จ่าย ไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ตอกดราม่าจะเกาะติด และขอฝากแฟนเพลงทุกท่านว่า บางเพลงที่ศิลปินไม่สามารถร้องได้ ไม่ใช่เพราะไม่รักแฟนๆ แต่เพราะข้อกฎหมายและเรื่องลิขสิทธิ์ที่ต้องเคารพ สุดท้ายนี้นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของน้องต้นข้าว แต่เป็นเรื่องใหญ่ของทั้งวงการเพลงลูกทุ่งไทย ที่กำลังตอกย้ำให้เห็นชัดว่า เสียงเพลงมีคุณค่า แต่ก็มีราคา แล้วคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับดราม่าครั้งนี้ ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดราม่าล่าสุดของน้องต้นข้าวสุปรียา จากนักร้องน้อยขวัญใจมหาชน วันนี้ต้องเผชิญกับความจริงอันเข้มข้นของวงการเพลง ที่ว่าทุกบทเพลงมีมูลค่า และทุกเสียงร้องต้องมีราคาที่จ่าย ไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ตอกดราม่าจะเกาะติด และขอฝากแฟนเพลงทุกท่านว่า บางเพลงที่ศิลปินไม่สามารถร้องได้ ไม่ใช่เพราะไม่รักแฟนๆ แต่เพราะข้อกฎหมายและเรื่องลิขสิทธิ์ที่ต้องเคารพ สุดท้ายนี้นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของน้องต้นข้าว แต่เป็นเรื่องใหญ่ของทั้งวงการเพลงลูกทุ่งไทย ที่กำลังตอกย้ำให้เห็นชัดว่า เสียงเพลงมีคุณค่า แต่ก็มีราคา และคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับดราม่าครั้งนี้ ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย